ท่าเรือประมง ในแม่น้ำปัตตานี ในเช้าวันหนึ่งครับ ที่เห็นคือเรือประมง กลับจากหาปลาได้สองสามวันแล้วนะครับ เราออกหาปลาในเที่ยวต่อไปครับ แม่น้ำปัตตานีตอนเช้าน้ำยังเยอะอยู่นะครับ ด้านนี้คือเรือประมงที่ กลับจากหาปลาสองสามวันแล้วนะครับ ก็ เตรียมความพร้อมในการที่จะออกหาปลาในเที่ยวต่อไป หลายลำครับ ลำใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ออกทีนึงก็สิบวันครับ ขนาดใหญ่ขนาดนี้ครับ ครับ นี่คือบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีหน้าท่าเรือประมงครับ